JK Rowling ผู้เขียนนิยาย harrypotter อันโด่งดัง เริ่มวางขายครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันยอดขายหนังสือมีมากกว่า สี่ร้อย ล้านเล่มทั่วทั้งโลก แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ ในตอนแรกไม่มีใครตีพิมพ์ผลงานของเธอเลย เธอถูกปฏิเสธต้นฉบับของ harrypotter จากสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง แห่ง ซึ่งหนังสือ harrypotter ตีพิมพ์ครั้งแรก หนึ่งพัน เล่ม โดย ห้าร้อย เล่มแจกจ่ายให้กับห้องสมุดต่างๆ ไม่ใช่แค่ผลงานไม่เป็นที่ยอมรับเท่านั้น ชีวิตเธอก็ตกต่ำสุดขีดเช่นกัน ต้องเจอทั้งปัญหาหย่าร้าง ต้องดูแลลูกคนเดียว ในขณะที่รายได้ไม่มั่นคงจนเกือบเป็นคนไร้บ้าน ถึงอย่างนั้นเธอกลับใช้ความล้มเหลว มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิต ทำทุกสิ่งได้โดยที่ไม่กลัวจะล้ม เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอทุ่มเทพัฒนาผลงาน แล้วนำเสนอต่อไปเรื่อยๆ ดีกว่าอยู่เฉยๆ จนในที่สุดก็มีคนเห็นคุณค่า ซึ่งสำนักงานบิลลี่ในลอนดอน ตัดสินใจตีพิมพ์หนังสือให้เพียงเพราะลูกสาวของประธานได้อ่านต้นฉบับ และอยากจะรู้เรื่องราวในบทต่อไปเร็วๆนั่นเอง ดังนั้นการที่เธอไม่ยอมแพ้ช่วยพยุงชีวิตไปจนถึงวันที่ประตูโอกาสเปิดขึ้นมา ตอนนี้อาจจะไม่มีใครยอมรับในผลงานของเรา อาจจะทำให้เราท้อแท้ แต่สักวันต้องมีคนเห็นคุณค่าของเรา ผมหวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดและเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกๆคนนะครับ ผม showearth ยศธร สวัสดีครับ